สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ในโหในโหห้องกองผังยาวในโห มื้อนี้ยาสิมากินนั่น ยำขนมเส้นค่ะพี่น้อง ยำขนมเส้นแซ่บๆกับพี่น้อง ใส่สตอ มื้อนี้คิดอยากขนมเส้นพี่น้องเอ้ย ใส่ถั่วงอกน้ำ คือสิอร่อยมาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน ยำขนมเส้นใส่น้ำปลาแดก ใส่สตอ อยากกินได้ก็ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้ออร่อยอร่อยมื้อนี้ กินขนมเส้นน้ำกัน มาเด้อพี่น้องแซ่บอร่อยมื้อนี้ สิพากินขนมเส้นเอา มันละพี่น้องบ่ค่อยได้เฮ็ด พอดียายต้มถั่วงอกใส่น้ำด้วยนี่ อร่อยอร่อยเลยนี่ เพราะว่ายาย ว่าอยากผัดถั่วงอกโอ้บ่ผัดดีกว่าเอามา เฮ็ดใส่ขนมเส้นพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันมื้อนี้อร่อยอร่อย โอ้มื้อนี้ลองใส่มือจักหน่อยเนาะพี่น้องลองใส่ตะเกียบจักหน่อย ดู แซ่บอยู่เด้อ จับก็ อร่อย ตำดูพี่น้อง เส้นต้มเองพี่น้องเอ้ยเนี่ย ยายต้มเองเส้น คนจีน แล้วก็ถั่วงอก เอามาใส่กรอบๆ เข้าใจ ไม่รู้ว่าตับก็ก่อนพี่น้องเลย ตับอร่อย เส้นคนจีน เส้นใหญ่จักหน่อยพี่น้อง พอดีย้ายไปได้ไปร้านไทย ต้มเองพี่น้อง มันกินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยายมันกระเด็นใส่จ้ะ <laughs> พอดียายเฉียงเราเขามากับ เอ้ยกลับยังพี่น้อง ซื้อมา กลับน้องก็กลับ เส้นใหญ่ดี กับถั่วงอกลวก อร่อย ปลากันจ่อง กินพอสิอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยลืม แล้วซื้อหนังปลาทอดมา <laughs> ถั่วเหลือง อร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ย กากหมู อันนี้ก็แก้ขัดได้พี่น้องเอ้ย หนังปลา อร่อย กับผักหยังเหรอพี่น้อง ผักกับหลาย สะระแหน่ เนาะ โอ้ เส้น อร่อย กับหนังปลา พันๆเบิ่งเนาะพี่น้อง พันได้บ่ล่ะ มา โอ้ โอ้ น้อง หนังปลาก็อร่อยคือกันพี่น้อง เนาะ เส้นเหนียวๆ นุ่มเลย ยายใส่ปลาร้า น้ำปลาร้า พริกป่น ก็อร่อยแล้วพี่น้อง กับลูกแรดิชอะ ถึงสะใจพี่น้อง หวานหวาน โอ้ คำเนี่ย เผ็ดคักแท้ ครับบังเสีย นี่เหรอ เอาอีกแค่คำนะพี่น้อง เอาอีกคำก็สิบ่ได้แล้วเบิดล่ะ ได้ต้มถั่วงอกใส่น้ำ มันออกหวานๆจังเลย อร่อย เอาอีกคำ อร่อยค่ะ สุดยอด ทดน้ำจะคำอ่ะ เผ็ด พี่น้องเลย เผ็ดแล้วพี่น้องเลย น้ำตาไหล อร่อยพี่น้อง พอดียายไปห้างมาได้องุ่นมาพี่น้อง 20 กว่าเหรียญ พวงเหมือนไงนึง หวานเนี่ย กรอบ มันไม่เม็ดเนาะ มันบ่เบิดดอก เอาไว้ไปกินที่ทำงานนะ เอาไว้กินเนี่ยพี่น้อง อร่อย น้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย เผ็ดพี่น้อง ท่านเจ้าอยู่ ค่ะ ยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งยาย ถ้าชอบคลิปยายก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง ยายสิได้มีกำลังใจเดินเลาะฮ่องกงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ค่ะ จั่งใดคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เผ็ดค่ะพี่น้องเอ้ย